สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้อง เมื่อนี้บ่าวเอเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอห้วยเม็กนะครับพี่น้อง เป็นตลาดนัด คำใหญ่นะครับพี่น้อง ที่มี เรียกชื่อเรียกนามกันว่าตลาดคำใหญ่นะครับผม ผู้ใดไปมาบ่ถืกจั่งใดก็จับ จี พี เอส มานะครับพี่น้อง จับว่าตลาดคำใหญ่นะครับผม เอาจับว่าตลาดคำใหญ่ก็สิ ขึ้นใน จี พี เอส เลยนะครับพี่น้อง ตลาดมีทุกเสาร์วันอังคารกับวันเสาร์นะครับพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนแล้วนะครับผม วันอังคารและวันเสาร์นะครับพี่น้องเดี๋ยวพามาถามเบิ่งตัวแรกก็พอเราเบิ่งนะครับพี่น้อง ห้องไรวันนี้เราพ่อ แม่ลูกแม่ลูกห้องไรวันนี้ครับผม
ไหนก็ละ แม่ลูกพ่อเดียวหกสิบเจ็ด
แม่ลูกหกหมื่นเจ็ดลูกตัวเมียแม่ผสมไปพ่อ
แม่น สมแล้ว
ได้อีกเดือนแล้วครับผม
เดือนธันวาไหมล่ะธันวาวันที่เจ็ด
แม่ผสมวันที่เจ็ดธันวา
เจ็ดธันวา
เอาเจ็ดธันวาเอาได้ประมาณสองเดือนที่เข้าสามเดือนเนาะพ่อเนาะ
เออเออ
ใส่พ่อได้ไว้พ่อในท้อง
นี่อย่างนั้นบอก โก้ไหมบอก
ลิโก้ในท้องเอา
เออนั่นละ
ลิโก้นะครับพี่น้องในท้องนะครับผม
โก้ไม่แก่เลยล่ะ
เอาลูกตัวแม่งามๆราคาห้องเท่าใดก็พ่อ
หกหกหมื่นเจ็ด
หกสิบเจ็ดราคาห้องนะครับพี่น้องต่อรองได้นะครับผม
ค่ารองหกหมื่นเจ็ดต่อรองได้
เอาต่อรองได้นะครับพี่น้องบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่
เอางัวบ่มีตำหนิแล้วพี่น้องนิสัยเชื่องๆนะครับผม เอา ทางนี้ก็จะมืดจักหน่อยนะครับพี่น้อง งัวบ่มีตำหนิแล้วครับพี่น้อง ท้ายดำๆแบบนี้แหละครับผมแข้งขาสวยๆงามๆจังซี่แหละครับพี่น้อง เอา งามๆนะครับผม พ่อมาอีกตัวครับมื้อนี้
เอามา หกตัวไหมล่ะ
เอามาหกตัวขายเบิดแล้วบ่พ่อ
ขายสองตัว
ได้ขายสองตัวแล้วนะครับพี่น้องเอา
โอ้สาม
ผู้ใดอยากได้นะครับผมเดี๋ยว
ได้ขายสามตัวได้ขายสามตัว
พ่อฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพ่อบัดนี้เที่ยมีพี่น้องเฮาอยากได้นำ
ครับครับ
เบอร์ใดพ่อ
ห่วยพอคือบ่มีเบอร์โทรเนาะ
เอาพ่อเราบ่มีเบอร์โทรงัวมาแต่ทางใดครับของเฮา
ตำบลกุดบดุกนี่ละ
กุดประดุก
ชื่นชมสารคามเนี่ย
ชื่นชมสารคามเอาพ่อหยังครับผม
พ่อสุวรรณ
พ่อสุวรรณนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผมพ่อเราบ่ได้เอาเบอร์มานะครับพี่น้องผู้ใดอยาก ได้ก็ติดต่อพ่อเราไปได้นะครับพี่น้องอยู่บ้าน กุดสวรรค์ ที่เราที่พ่อเราบอกไว้เมื่อกี้นะครับเอา ถ่ายเบิ่งตัวใหม่ต่อนะครับพี่น้อง งัวก็ถือว่า มีพ่อให้เลือกนะครับพี่น้องตลาดคำใหญ่นะครับผมก็ตลาด บ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ ผู้ใดอยากเอางัวเลี้ยงงัวหยังก็เขามาจับจ่ายซื้อขายได้ก็เขามาตลอด งัวเข้าตลอดเขาไม่ตลอดนะครับพี่น้องเอา หลายปานใดแล้วพ่อ
นี่นี่ว่าสิเอาเศร้าหก
เศร้าหก แม่สาวนะครับพี่น้อง เอา แม่สาวนะครับพี่น้องสีจังซี่แหละครับผม สีดำผู้ใดมักงัวดำๆนะครับพี่น้องติดบดให้นะครับพี่น้องเอา
บดดีโพด
แข้งขาบ่มีปัญหาแล้วพอเนาะ
บ่บ่มีปัญหาจักอย่าง
เอาแข้งขาบ่มีปัญหาจักอย่างแล้วครับพี่น้องงามๆแล้วครับผม ยืนเชิดๆสวยๆแล้วครับพี่น้อง เอา เบิ่งบั้นท้ายจักหน่อยนะครับผม
ท้ายก็ดี
ท้ายเปิดดีนะครับพี่น้องเอา
มันออกบามัน
ส่วนสูงเกือบร้อยสามสิบแล้วเนาะพ่อเนาะ เอาเศร้าเท่าใดก็พ่อ
เก้าหก
เอาพ่อซื้อแล้วครับพี่น้องสองหมื่นหกพันราคาห้อง ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้จักน้อยเดียว
เอาต่อรองได้น้อยหนึงพอแล้วว่าตัวนี้ก็แม่นบ่พ่อ
ตัวนี้ก็แม่น
เอาตัวนี้หลายปานใดครับผม
หกพันหมื่นหก
เอาราคาหมื่นหกนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับผม หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ เอา อายุก็สิประมาณปีหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เอาถ่ายสวยแล้วครับผม สีแดงดีนะครับพี่น้องหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับเพิ่นห้องไว้นะครับพี่น้อง เอา งามๆแล้วครับผมเดี๋ยวพาไปขอเบอร์ก็พอแล้วจักหน่อยนะครับพี่น้อง เอา ตัวนี้เศร้าหกนะครับพี่น้องพอเราห้องไว้นะครับผม พ่อฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะพ่อ
เบอร์ก็จำบ่ได้น้ำลูกลูกลูกงัวไปขึ้นรถอยู่
เอา งัวมาทางไหนของเฮา
งัวเสียงเงินครับ
เชียงยืนสารคามนะครับพี่น้อง
มาจากขามเปียขามเปีย
เอา
ขามเปียกูท่อง
บ้านคำเปียภูท่อง ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม
ถ้าว่าก็สิได้ขายอยู่นี่ละมื้อนี้
เอา มันๆนะครับพ่อเอา
ครับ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 
โอ้พ่อเรามางามๆนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็เข้ามา ต่อพ่อเราอยู่ตลาดได้นะครับพี่น้องพ่อเราบ่ได้ถือโทรศัพท์นะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งแม่แยกลูกงามๆของอ้ายเรานะครับผมห้องหลายปานใดครับผม
ผมว่าสิเอานำเพิ่นนั่นสี่สิบหกครับ
เอาเพิ่นต่อกันอยู่สี่สิบหก เอามีราคาในใจแล้วครับพี่น้องแดงๆงามๆจังซี่แหละครับเอาไปเฮ็ดติดท้องก็เป็นงัวเงิน เจ็ดหมื่น แล้วครับพี่น้อง เอาไปทำติดท้องได้ก็เป็นวัว เจ็ดหมื่น แล้วครับพี่น้องงัวจังซี่นะครับผมโครงสร้างใหญ่ๆนะครับผม มองขายได้หน่อยเนาะสี่สิบหกเนาะ
ครับผม
เอาบ่ห้องแล้วนะครับพี่น้อง มองขายเลยสี่สิบหกผู้ใดสนใจก็ฟ้าวเลยนะครับพี่น้อง สูงหนึ่งร้อยห้าสิบบวกแน่นอนแหละครับผม
เพิ่งแยกลูกออกครับ
ห้อยหางสวยๆลูกตัวผู้ตัวเมียครับแยกไป
เพิ่นว่าตัวตัวผู้บ่ได้บ่ครับ
ลูกตัวผู้เอา ส่งลูกสวยแน่นอนแหละครับพี่น้องงัวส่งนี้นะครับผมเทียมเพิ่นใหญ่นะครับพี่น้อง ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยได้
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สองสามหก
สองสามหก
สองแปดสามสามครับ
สองแปดสามสามไอ้ยังครับ
เฟรมครับ
ไอ้เฟียมนะครับผมงัวมาทางไหนครับผม
น้ำพองครับ
น้ำพองขอนแก่นเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆเด้อครับผม งัวมาทางน้ำพองขอนแก่นนะครับพี่น้อง งัวงามๆผู้ใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับพี่น้อง เอาเขามาเบิ่งขยับมาเบิ่งแม่สาวจักหน่อยนะครับผม ฟังไรปานใดครับพ่อ
เทียบเก้า
สี่หมื่นเก้า
มาหามา
แม่สาวพร้อมผสมนะครับ ลูกพ่อใดพ่อ ลูกว่ามีใบเกิดเนาะ
บ่มีใบเกิด
เอาลูกว่ามีใบเกิดแล้วพี่น้อง สี่หมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องราคาห้องต่อรองได้นะครับผม งามๆแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้จั่งซี้นะครับผม พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
มีอยู่
เบอร์ใดครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์พ่อหยังครับ
ตอนนั้น
ตอนนั้นงัวมาทางใดพ่อเฮา
มามาชื่นชม
เอาชื่นชมสารคามแล้วครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเรามานะครับ
แม่น
มันน่าจะบ่ไกลเนาะพ่อเนาะจากชื่นชมมันนี่
บ่บ่ไกล ลงใต้คำใหญ่ลงไปนี่
เอา ใกล้ๆกันล่ะครับพี่น้องตลาด ผู้ดินไปบ่พ่อ เอาผู้ดินก็ไปนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อพ่อเรามาได้นะครับตลาดอยู่นี่มีวันอังคารกับวันเสาร์นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆพ่อมันนะครับผม เอา เดี๋ยวพามาเบิ่งในห้อยหน่อยครับพี่น้องเพิ่นจับเข้าอยู่นี่นะครับผม เอา งัวกับคนนะครับ หลายมาได้แล้วครับ ไม่ ห้องแสนเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง เอาเอาเบิ่งงัวแสนเจ็ด ของน้อง โอ้เศร้าเจ็ดโอ้ยเบาอย่าฟังผิดนะครับพี่น้องขออภัยนะครับผม เศร้าเจ็ดนะครับพี่น้อง โอ้ยเว้า บาปน้องไปนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันนะแม่เนาะเอาสองหมื่นเจ็ดพันนะครับผมเอา สนับสนุนจักหน่อยนะครับพี่น้อง ในห้อยน้อยๆนะครับผม อนาคตไก่ทั้งคนทั้งงัวแหละครับพี่น้องสังเกตเบิ่งรวดนะครับผม อนาคตไก่ทั้งคนทั้งงัวแหละครับ
นายห้อยน้อย
เอา มักงัวแต่น้อยจังซี่บ่จนแน่นอนล่ะพี่น้องบ่าวเอการันตีให้รวดนะครับผม บ่มีจนล่ะครับพี่น้องดีก็ไปติดเกมติดเหล้าติดยานะครับพี่น้อง โอ้งามๆนะครับผม เอา สองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องราคาห้องต่อรองได้แล้วครับผม พี่ฝากเบอร์จักหน่อยนะครับผม มีเบอร์ติดต่อบ่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เก้าแปดเจ็ดเก้า
เก้าแปดเจ็ดเก้าพี่หยังครับผม
หัวอยู่ยังตลาดนะจ้า
เอางัวงามทางย่างตลาดพี่หยังครับ
พอเขาได้ห้อยปุ่นจ้า
ในห้อยปุ่นนะครับผมเอาผู้ใดสนใจก็ติดต่อพี่เรามานะครับผมหรือว่าอยากไปชมอยู่ขวากอยู่หลักนะครับผมเอา
ยังตลาดพุนละ
เชียงเชียงสิล่ะพี่น้องถ้าบ่เชียงอีหลีน้องเราจับบ่ได้หรอกครับผม เอาถ้าบ่เชียงอีหลีนี่เด็กน้อยเล่นบ่ได้หรอกครับผม ซื้องัวก็ซื้อเอาจังซี่ล่ะพี่น้องซื้อเชียงเชียงเอาจังซี่ล่ะครับผม งามเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่เห็นบ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับพี่น้อง ไปพาพี่น้องย่างเข้าไปทางนี้จักหน่อยนะครับผม ฝั่งนี้ก็สิเป็นท้ายตลาดนะครับพี่น้องท้ายตลาดหม้องติดควายนะครับผม งัวก็ถือว่าเขาบ่หลายปานใดนะครับพี่น้องต้นมื้อนี้ เขาบ่
เอาพี่น้องมาถ่ายรูปไปนะนี่ได้เจ็ดหมื่นห้านี่ครับแม่ลูกงามนี่
เอา ห้องหลายปานใดก็พ่อ
เจ็ดหมื่นห้าครับต่อรองได้อยู่
เจ็ดสิบห้าแม่ผสมไปครับผม
ครับผม บ่ยังครับยัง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 
แม่ท้องว่างนะครับพี่น้อง
แม่นแม่ต้องว่า
ลูกพ่อใดพ่อ ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกพ่อใดครับผม
ไง
อ๋อลูกบามันแดงคมโตเบิ่งการทรงลูกนะครับพี่น้องถ้าเป็นตัวเมียนี่
โอ้
แห่งสิคักนะครับพี่น้อง
แปดแสนไปแล้วครับ
โอ้ลูกเก่งนะครับพี่น้อง แม่สวยแม่สดลูกสวยนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นลูกตัวผู้นะครับผม งามๆนะครับผมผู้ใดอยากได้ก็พอราคาใดก็พอ
เจ็ดหมื่นห้าครับต่อรองได้อยู่
เจ็ดสิบห้าราคาห้องต่อรองได้ อ๋อพ่อฝากเบอร์จักหน่อยนะพ่อบัดนี้
เอาศูนย์แปดครับเออ
ศูนย์หกแปด
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
ศูนย์สี่สี่เก้าครับ
ศูนย์สี่สี่เก้าพ่อยังครับ
ครับพ่อดวงครับ
พ่อดวงงัวมาทางไหนครับพ่อ
วรคำจอมบึงกระนวล
เอากันนวล
ครับผม
ขอนแก่นนะครับพี่น้องลูกงามๆจังซี่แยกแต่ลูกนี่หลายปานใดพ่อ
จากสรุปสามสิบห้าครับ
ลูกสามสิบห้าเมีย เหลือเท่าใดพ่อ
แม่เหลือสี่หมื่น
เมียเหลือสี่หมื่นเอาผู้ใดมักแยกนะครับพี่น้องลูกสามห้าเมียสี่หมื่นนะครับผม เอาเย็นเฉิดๆงามๆจังซี่นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผมตัวนี้ก็แม่นบ่
ตัวนี้ก็แม่นครับ
ตัวนี้หลายปานใดพ่อ
เศร้าเศร้าสามเดือน
สองหมื่นสามพัน แยกลูกมาบ่พ่อ
แม่นครับเศร้าสามเลยบ่
เอาเป็นเป็นงัวแยกลูกสองหมื่นสามพันนะครับพ่อเราห้องไว้นะครับพี่น้อง เป็นแม่แยกลูกสวยๆนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับผมทุนหน่อยเอาไปห้อมไว้นะครับ เอาเอาไปผสมนะครับพี่น้อง
ไม่เราไปขายเนื้อ
เอา เบอร์เดียวกันก็เมื่อกี้นะครับพี่น้องครับเพิ่นมานำกันนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม งามๆแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นฟังกล้วยฟังผลเพิ่นก็จะเป็นการตรวจท้องนะครับพี่น้องการตรวจท้องของหมอเพิ่นนะครับผม เอาฟังนี้ก็สิห่างๆจักหน่อยแล้วเดี๋ยวใบพาไปเข้ามางัวแน่นๆนะครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเข้าเบิ่งงัวทางพุ่นนะครับผม เอามาทางนี้นะครับพี่น้อง แม่นี่ไล่ไปไหนครับผม
บ่ฮู้ครับของผมเป็นแม่ลูกนี่
แม่ลูกไล่ไปไหนครับ
เปิดไว้สามสิบห้าห้าร้อยครับ
เอา แม่ลูกเขาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้อง แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกได้แล้วครับพี่น้อง สามหมื่นห้าพันห้าร้อยไว้
แม่นครับ
เอาลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง
ลูกปูครับ
ลูกชาโลเล่น้อยเนาะ
บ่ครับลูกไทยธรรมดานี่แหละครับ
โอ้ ลูกไทย
แม่มันขึ้นเมื่อวานนี่ครับ
แม่ขึ้นแล้วนะครับพี่น้องสามหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้อง งามๆแล้วครับพี่น้องงัวขาวนะครับ ผู้ใดสู้ราคางัวแดงบ่ไหวนะครับพี่น้องก็ ลองจับไปเลี้ยงเบิ่งนะครับพี่น้องเพียมันถือฉลกกับเฮานะครับผมไปผสมแดงก็ได้แดงคือเก่าเลยพี่น้อง เอา ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยได้
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์สอง
ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์สอง
หนึ่งแปดสี่เก้าครับ
หนึ่งแปดสี่เก้านะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆนะครับผม ขายเราขายกันอยู่นะครับพี่น้อง หลายวันไหนพ่อ หลายปานใดครับ
เกินสามหมื่นครับพันหนึ่งครับ
สามหมื่นท้องแล้วบ่พ่อ
ท้องห้าเดือนแล้วครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
เอาห้อง
เก้าเดือนมาขึ้นครับ
ห้องสามหมื่นถ้วนเลย
สามสิบเอ็ด
โอ้สามสิบเอ็ด
เจ้า
สามสิบเอ็ดแล้วครับพี่น้อง
กันท้องครับ
ประกันท้องนะครับพี่น้อง
เลี้ยงเก้าเดือนบอกลูกขึ้นมา
เอา
ไม่ขาดทุน
หมดลูกออกหมดลูกแล้วขึ้นมาที่พ่อ
บอกเลย เออเอาขึ้นมาเก้าเดือนนั่นบอกลูกขึ้นมา
เอา งามเลยพี่น้องเพิ่นประกันให้ประกันท้องพร้อมนะครับพี่น้อง ราคาห้องไว้สามสิบเอ็ดนะครับต่อรองเอานะครับพี่น้อง
ไอ้แซมอยู่เติมน้ำเพจอยจะบาทไอ้แซม
มองขายมีอยู่นะครับพี่น้องเอา งามๆนะครับพี่น้องงัวท้องนะครับผม สำหรับคนทุนหน่อยนะครับพี่น้องอยากได้งัวท้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงอ้วนก็บ่แม่นจังซี่นะครับพี่น้องถ้าเอาไปเลี้ยงอ้วนคิงก็สิเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นก็บ่แม่นงัวตัวจังซี่หรอกครับพี่น้อง
ขายดอกมันขายสามสิบหก
พ่อฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะพ่อ
ก็ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สามสามกับเจ็ดเก้า
สามสามเจ็ดเก้าพ่อยังครับ
พอท่อนพอท่อน
พ่อท่อนนะครับผม
หอยท่อนหอยท่อน
เอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผม พ่อท่อนเมียหลายว่าซั่นเขาว่า <laughs> เอาอย่ากดว่าอยู่เด้อนะครับพี่น้อง หลายปานใดแล้วครับไอ้ นี่ครับแม่แดง เอาของเพิ่นบ่ครับ เอาตัวนี้หลายปานใดพ่อ
เปิดไว้สี่สิบเจ็ด
สี่สิบสี่สิบเอ็ด
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
สี่เจ็ดท้องไว้พ่อ
อันนี้เขาว่าสองเดือนขึ้นแล้วครับ
อันนี้เพิ่นว่าท้องสองเดือนแต่ว่าเพิ่นบ่ทันตรวจนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นเพิ่นน่าจะตรวจให้แล้ว เพิ่นประกันท้องนะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ทันตรวจนะครับพี่น้อง เอางามอยู่ดอกพี่น้องสี่สิบเจ็ดราคาห้องนะครับผม สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าได้แล้วครับพี่น้อง เอางามๆแล้วครับผม ผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับพี่น้อง ของพ่อท่อนนะครับผม
โอ้ที่ซื้อประคำมัน
เอา เบอร์บ่าวเอขอไว้ให้มังหันนี้แล้วนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเรามาได้นะครับผม เบอร์ขอไว้ให้เมื่อกี้นะครับผม งัวเพิ่นก็สิไล่ขึ้นรถจักหน่อยแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มไล่ขึ้นรถแล้วนะครับผม เอา อันนี้ก็ บ่ทันเห็นเจ้าของเพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่น หาซื้องัวซื้อหยังก็สิไล่ขึ้นรถจักหน่อยแล้วนะครับพี่น้องตลาดก็เริ่มจะวายจักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไว้พาไปเบิ่งทางท้ายตลาดฝั่งพุ่นนะครับผม เอาเข้ามาชมทาง ฝั่งงัวอังจักหน่อยพี่น้อง
เออเออเอาไง
ห้องหลายปานใดครับแม่แดง
เออนั่นนั่นบอกให้เพิ่นมึงไง
ห้องหลายปานใด
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าท้องบ่ครับ
อ่ะพึ่งผสมครับ
พึ่งพึ่งทับพึ่งผสมนี่
เอา เพิ่งผสมนะครับพี่น้องมาเบิ่งใบผสมเพิ่นจักหน่อยนะครับพี่น้อง ผสมพอดังไว้นะครับพี่น้องสติงเล่สองศูนย์หนึ่งแล้วครับพี่น้องของกามปูฟาร์มนะครับผม เอาวันที่ผสมนะครับยี่สิบสามพฤษภาเอิ้นกุมภา หกห้านะครับพี่น้องเอางัวหัวตะผสมเนาะพี่เนาะ รอผ่านรอบนะครับพี่น้องเป็นงัวสาว
รอรุ่นรอรุ่นรอรุ่น
เอาบั้นท้ายงามๆจังซี่แหล้วพี่น้องลำคิงดีขนาดนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับ
มึงน้มมึงยังก็เสียมึงตามมึงน้มรถ
เอา
ไทยแล้วคนเลย
เท่าใดก็ครับหกสิบเลยครับ
เปิดไปหกสิบห้าต่อได้ก็ละ
หกสิบห้าต่อรองได้นะครับพี่น้อง
อยู่ไกลไปส่งให้เขา
โอ้อ้วนปานหมูนะครับพี่น้อง
ฟรี
ผมพูดครับจับได้ไหมครับ
มีบริการส่งพร้อมนะครับส่วนสูงนี่
เออจับได้ไปได้
ร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นะครับ
แต่อยู่ตรงนี้แหละครับ
เป็นงัวสาวนะครับถ้าเป็นติดท้องไปก็เป็นท้องแรกแล้วพี่น้องกับสติงเล่นะครับพี่น้อง งามๆแล้วครับผม หกสิบห้าราคาห้องพอซื้อนะครับพี่น้อง งามดีนะครับผมสีเพิ่นก็
เออเนี่ยเสียมัน
สีงามดีนะครับพี่น้องเอา
แม่นเอาเลย
นิสัยเชื่องเชื่องนะครับผม นิสัยเชื่องดีนะครับผม สี่สิบห้านะครับเอิ้นหกสิบห้านะครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์ติดต่อหน่อยนะพ่อ
เอาศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สองหก
สี่สองหก
สี่เก้าเจ็ดเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดเจ็ดพ่อยังครับ
วิทย์กับวิทย์
พอวิทย์งัวมาอีกตัวครับมื้อนี้
งัวมันอันหกเจ็ดตัวเวลาขายเหลืออยู่เหลือสองตัวนี่ละ
เอาเหลือสองตัวโอ้มันอยู่นะครับผม
ครับก็พอได้ค่ารถค่าเลี้ยนี่ละ
เอางัวมาทางไหนครับพ่อ
ผมอยู่กับนวลครับ
กระนวนขอนแก่นเอา
กับนวลเอาอีกละใกล้ๆกันละ
พี่น้องทางขอนแก่นหมดแล้วพี่น้องมายามตลาดคำใหญ่บ่ไกลเนาะ
สิบสิบสามกิโล บ่ไกล
โอ้มันติดกันน้ำเขียดกระนวนแล้วนะครับพี่น้องของคำใหญ่นะครับผม
ครับนี่ครับแมนนี่ดี ออกดีบดดี
เอา
แข้งขาได้
ผู้ใดอยากได้งามๆจังซี่ก็ติดต่อพ่อเรามานะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม
ทับทับเองครับทับเองเลยทับ
ทับเองกับมือเลย
แมนแมนแมน
เอา นี่ล่ะพี่น้องชัดเจนนะครับ
ทับพันหนึ่งทับพันหนึ่ง
ถ้าผสมมันถ้าให้พร้อมมันขึ้นเนาะมันขึ้นมาขึ้นกับเฮานะครับผม
เออมันเหมาะ เหมาะกับบ้านก็จะเอาพันหนึ่ง
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม
เอากันละ
งามแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับผมติดต่อเพิ่นมาได้นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาเขามาชม งัวสาวหน่อยทางท้ายตลาดฝั่งนี้นะครับ เจ้าของเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่แล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวว่าอยากพามาถามแม่ลูกคู่นี้ให้นะครับผม
ตัวแดงแดงอีนั่นน่ะ
แม่ลูกคู่นี้หลายปานใดพ่อ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเท่าใดพ่อ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามราคาห้องแม่ลูกนะครับพี่น้อง ต่อรองได้นะครับผม เจ็ดหมื่นสามพันนะครับพี่น้อง ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องลูกแดงดีอยู่นะครับผม เจ็ดหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้อง น่าจะลูกประมาณตัวที่สองนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้อง เอาเจ็ดสิบสามนะครับพี่น้อง ราคาห้อง ต่อรองได้นะครับผมเขามาต่อรองเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้องอยู่ตลาดนะครับผม เอา ขวาแม่ตัวครับผม
ได้ก็ครับ
ขวาแม่ตัวครับ
ว่าเจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัวขายเบิดแล้วบ่
ขายสี่ตัว
ขายสี่ตัวแล้วมันบ่พ่อ เอา
น้ำมันรถนี่ละ
เอาพ่อได้ค่าน้ำมันรถนะครับพี่น้องพ่อบ่ได้ ไปกู้มันตัดอ้อยคือเพิ่นเนาะพ่อเนาะ เอาไปกู้มันตัดอ้อยคือเพิ่นก็บ่ไหวแล้วครับพี่น้องอายุประมาณนี้แล้วนะครับผมอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่เกษียณบ่เป็นแล้วครับพี่น้องอาชีพนายฮ้อยนะครับผมซึ่งบ่าวเอก็เฮ็ดอยู่นะครับพี่น้อง ก็ ถือว่าดีนะครับพี่น้องบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดเนาะพ่อเนาะบ่ได้ไป เฮ็ดผิดกฎหมายนะครับพี่น้องพอใจซื้อก็ยังซื้อนะครับพี่น้องพอใจขายก็ยังขายให้กันนะครับพี่น้อง ตัวไล่แม่นแม่นของพ่อบ่
แม่น
หลายปานใดครับผม
แม่ลูกนี่เจ็ดสิบเก้า
แม่ลูกเปิดเจ็ดสิบเก้าแม่ผสมไปครับผม
แม่ได้ห้าหกเดือนหรอ
แม่ประกันท้องพร้อมนะครับผม
สมห้า ท้องเลย
เอานี่ล่ะพี่น้องซื้อสองได้สามเจ็ดหมื่นเก้านะครับผม อันนี้พ่อเราก็ประกันท้องให้เนาะพ่อเนาะ เอาประกันท้องให้ด้วยนะครับพี่น้องแม่ไล่ซื้อนะครับพี่น้องแต่ว่าส่งลูกออกมา บ่ไล่ปานใดนะครับพี่น้องก็ถือว่าส่งลูกสวยนะครับพี่น้อง เก็บเม็ดสีได้ดีนะครับพี่น้อง เมียสูงร้อยสี่สิบสามบวกอยู่นะครับพี่น้อง ลูกสามบ่พ่อในท้อง
ประมาณนี้แหละครับ
น่าจะประมาณลูกสามนะครับพี่น้องเจ็ดสิบเก้าเนาะราคาห้อง เอาราคาห้องเจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้องแยกตะลูกแยกบ่พ่อ
แยก
ลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกมันลงไว้สามสิบเจ็ด
ลูกห้องสามสิบเจ็ดแม่เท่าไหร่ครับ
แม่มันลองสี่สิบหก
แม่ห้องสี่สิบหกลูกสามสิบเจ็ดเอา หารเบิ่งเอานะครับพี่น้อง ราคาใดเหมาะสมนะครับพี่น้องบ่าวเอกก็ว่าเหมาะสมอยู่แล้วครับพี่น้องลูกก็น่าจะหัวโล้นแล้วครับพี่น้อง เขาเพิ่นบ่ออกนะครับพี่น้อง งามๆของพ่อเราแล้วครับพี่น้องอีกโคมหนึ่งนะครับพี่น้องเจ็ดสิบเก้านะครับผม โคมนั่นก็เจ็ดสิบเก้านะครับ เอาเตรียมไว้บัดนี้พี่น้องผู้ใดอยากได้จดเบอร์เราไว้บัดนี้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวเอกพ่อไป พ่อไปขอให้นะครับพ่อฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะพ่อบัดนี้
เบอร์พอผมมีมีแต่เบอร์แม่แม่อยู่ข้างไหนบ่
เบอร์แม่
แม่น
เอา
พุ่นพุ่น ใส่หมวก
งวดงวดแม่จันททิพย์บ่
แม่น
เอางวดแม่จันททิพย์นะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะเห็นแล้วอยู่ในคลิปนะครับพี่น้อง งวดมาทางกระนวนเนาะพ่อเนาะ
แม่นกันนวลจากบ้าน
เอา กระนวนขอนแก่นบ้านอิหยังพ่อ
กันนวล คำเคือง
บ้านน้ำเพิง
คำเคือง
บ้านคำเพิง
คำเคือง
คำเคืองอำตำบลอิหยังพ่อ
คำเคือง
ตำบลคำเคืองบ้านคำเคืองอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจไปเบิ่งอยู่ขอบอยู่หลักพ่อเรานะครับผมเอา ไปเยี่ยมยามถามข่าวกันเบิ่งนะครับพี่น้องบ่ซื้อบ่หาไปกินน้ำกินในเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันล่ะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม เอา งามๆแล้วครับพี่น้องสองคมนะครับพ่อเราเอามาหลายตัวอยู่แต่ว่าเราขายเบิดแล้วนะครับพี่น้อง เอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมบ่าวเอกก็ได้จากลาพี่น้องแล้วนะครับผมฝากด้วยนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมเพื่อบ่ท่านกดติดตามนะครับพี่น้อง ผู้ใดท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับผมรบกวนกดติดตามให้แน่นะครับพี่น้อง เอาสุดท้ายท้ายสุดบ่าวเอก ขอจากลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่จังพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ